เครื่องวัดค่าดินแบบดิจิตอลนะครับ เสียบปุ๊บเลขขึ้นมาทันทีเนาะ ค่า pH นะครับที่เหมาะสมสำหรับการปลูกพืชปลูกผักเนี่ยควรจะอยู่ที่ประมาณ เจ็ด แบบนี้เนาะ เวลาใช้เนาะพยายามเสียบลงไปให้ได้มากที่สุดนะครับ จากนั้นขึ้นมาดูเลขได้ทันทีเนาะ ถ้าค่า pH ของใครเนี่ยต่ำกว่า เจ็ด นะ แสดงว่าดินออกกรดนะครับ ดินเริ่มมีค่าความเป็นกรดเนาะ ถ้ามันเลยไปสัก หกจุดห้า หกเนี้ยยังโอเคอยู่นะ ยังไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่นะครับ แต่ถ้ามันเลยลงไปเนาะ ห้าจุดห้า ห้า หรือว่าลงไป สี่ ไป สาม เนี่ยแบบนั้นดินเป็นกรดนะครับ เวลาเราปลูกพืชไปแล้วเนี่ยรากพืชชอบมีปัญหาเนาะ รากเป็นแผลง่าย อัดปุ๋ยเข้าไปพืชก็ไม่ค่อยดูดซึมเนาะ สังเกตง่ายๆก็คือพืชจะมีอาการใบเหลืองนะครับ ลองเอาตัวนี้ไปวัดดูก็ได้เนาะ ต้องปรับปรุงดินนะครับ ใช้พวกสารปรับสภาพดินก็ได้ หรือจะใช้วิธีถ่ายน้ำก็ได้นะครับ อัดน้ำเข้าไปเนาะ แล้วกักไว้นะครับ ทิ้งไว้สักครึ่งวันแล้วก็ถ่ายน้ำออกเนาะ ทำแบบนี้ซ้ำๆนะครับสองรอบสามรอบ เพื่อให้ค่าความเป็นกรดของดินตรงนั้นเนี่ยมันจางลงนะครับ จากนั้นเราถึงจะไปใส่พวกเศษวัสดุลงไปนะครับ ใบมงใบไม้ปุ๋ยหมักต่างๆนะครับ ต้องแก้ดินก่อนเนาะ ไม่งั้นปลูกพืชไปเนี่ยเปลืองปุ๋ยนะครับ แต่ผลผลิตก็น้อยนะ ใครอยากรู้ว่าดินตัวเอง pH เท่าไหร่เนี่ย เอาตัวนี้ไปวัดนะครับ